หัวข้อนี้เราจะมาใช้งานอักษรศิลป์นะครับ หรือว่า Fontwork เพื่อที่จะทำให้งานของเรานั้นมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนั้นให้เรามาที่ เมนูมุมมองนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่แถบเครื่องมือ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ส่วนของงานวาดตรงนี้นะครับ ให้คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะเปิดหน้าต่างงานวาดขึ้นมานั่นเอง นะครับสำหรับในที่นี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ครับ จากนั้นก็คลิกได้เลยนะครับ ที่คลังอักษรศิลป์หรือว่า Fontwork นะครับ จะปรากฏหน้าต่างของตัว Fontwork Gallery ขึ้นมาให้กับเรา เราก็เลือกเอารูปแบบเนี่ยแหละครับ ไปใช้ในการทำงานได้ นะครับ มีอยู่หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ผมคลิกแล้วก็ตกลง จะปรากฏในส่วนของตัว Fontwork ขึ้นมาให้กับเรานะครับ ผมก็คลิกนะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้ นะครับ จะสังเกตนะครับ การปรับขนาดนั้นจะมีอยู่ สอง ส่วนก็คือ ส่วนของปุ่มสีฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับไซส์หรือว่าปรับสเกล แต่ถ้าเป็นปุ่มสีเหลืองนั้นจะเป็นลักษณะของการแสดงผลนะครับ ในส่วนของ curve หรือว่าความโค้ง และก็การแสดงผลของตัวอักษรนั่นเอง นะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ลักษณะเฉพาะของ Fontwork แต่ละตัวที่เราต้องการ จากนั้นครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวอักษรนะครับ ก็ทำได้ครับ เพียงแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะปรากฏตัวอักษรเล็กๆนะครับ ขึ้นมาที่ตรงกลาง เราก็แก้ไขได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่ตัวหนังสือเพิ่มลงไปครับ และเมื่อแก้ไขเสร็จนะครับ ก็คลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Fontwork นั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราต้องการนั่นเอง จากนั้นนะครับ กรณีที่รูปทรงที่เราสร้างขึ้นมาแล้วต้องการจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็เลือกคลิกที่ตรงนี้ครับ จะมีรูปแบบของรูปทรงขึ้นมาให้กับเรา นะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราต้องการเช่นเดียวกัน นะครับ รายละเอียดอื่นๆนั้นเราเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลองนำเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับการแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้งาน Fontwork หรือว่าอักษรศิลป์นะครับ